เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะการประกอบอาชีพการขายสมุนไพรและในช่วงนี้ค่ะเราจะเข้าไปในห้องเรียนของรายวิชานวดเท้าด้วยลูกประคบถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์กีรณาจิตสมรนะคะ จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอกค่ะนะคะ อยากเรียนเชิญให้ประชาชนทั่วไปนะคะ หรือว่าผู้ใดที่ว่างงานอยู่นะคะ มาสมัครเรียนวิชานวดเท้านะคะ ที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอกค่ะ นะคะ เพราะว่าวิชานวดเท้าช่วงนี้นะคะ เป็นวิชาที่ต้องการบุคลากรนะคะ เยอะนะคะ ไม่ว่าจะในประเทศไทยนะคะ หรือว่าต่างประเทศนะคะ เพราะผู้ประกอบการต้องการบุคลากรทางด้านนี้อีกเยอะมากเลยค่ะ อยากเรียนเชิญให้ท่านมาสมัครเรียนนะคะ การสมัครเรียนก็ค่าเรียนค่าสมัครแค่105 บาทค่ะนะคะ หลักสูตร60 ชั่วโมงค่ะนะคะ นักศึกษาสามารถมาไปสร้างรายได้นะคะ นักศึกษาจะไปทำเป็นอาชีพเสริม หรือทำอาชีพประจำนะคะ หรือจะเปิดร้านนะคะ นักศึกษาก็สามารถ ใช้วิชานี้ไปเป็นอาชีพได้อีกวิชาหนึ่งนะคะ อยากเรียนเชิญให้ทุกท่านมา สมัครเรียนนะคะ นักศึกษาจะได้ มีความรู้นะคะ แล้วก็จะได้มีวิชาชีพติดตัวไปนะคะ เพราะว่าการนวดเท้าก็เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะคะ ที่ นักประชาชนทั่วไปนะคะ หรือว่านักศึกษาท่านใดที่ต้องการเรียนรู้นะคะ สามารถเรียนในศาสตร์การนวดเท้านี้ได้นะคะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะคะ เราสามารถ ใช้วิชานี้นะคะ ไปทำประกอบอาชีพได้ค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีผู้ประกอบการนะคะ ต้องการบุคลากรนะคะ ด้านนี้เยอะ เพราะตอนนี้ การนวดเท้ามีความจำเป็น มากนะคะเพราะว่าทุกท่านอาจจะมาใช้บริการนวดเท้าประชาชนทั่วไปหรือว่าคนที่เคยใช้บริการนวดเท้าเนี่ยต้องการบุคลากรเกี่ยวกับการนวดเท้าเนี่ยค่ะเยอะเพราะว่าการนวดเท้านี่ก็มีประโยชน์ต่อระบบร่างกายนะคะเพราะว่าการนวดเท้านี่ช่วยให้เราได้ผ่อนคลายนะคะจากการทำงานการยืนการเดินนะคะหรือว่าทำงานหนักนะคะก็จะมีประโยชน์ต่อระบบร่างกายและต่อสุขภาพของเรานะคะคนที่ว่าชาปลายมือปลายเท้านะคะก็จะช่วยได้นะคะในระดับหนึ่งนะคะนักศึกษาคือ การนวดเท้าจะมีประโยชน์นะคะ นอกจากเราจะทานยาแล้วนะคะเราก็จะอาศัยการนวดเท้าเป็นวิธีบำบัดนะคะเป็นแพทย์ทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะที่มีประโยชน์ต่อระบบร่างกายนะคะ คือการนวดเท้าถือว่า เป็นการรักษาสุขภาพหรือการดูแลอีกวิธีหนึ่งของร่างกายเรานะคะ ถ้าเราปวดเมื่อยร่างเท้าขึ้นมานะคะนักศึกษาก็ หรือว่าผู้บริการทั่วไปนะคะสามารถใช้บริการวิชาหรือศาสตร์นี้ได้ค่ะซึ่งมีประโยชน์จริงๆนะคะต่อระบบร่างกายค่ะ ครั้งแรกเลยนะคะครูจะชอบนวดเท้าค่ะชอบนวดเท้าเพราะว่าพอไปนวดแล้วรู้สึกว่ามันได้ผลนะคะคือจากที่ว่ามันปวดเมื่อยนะคะปวดเมื่อยแล้วชาที่ปลายเท้าพอไปใช้บริการนะคะ สม่ำเสมอตามที่เขาแนะนำนะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเอง ได้รับประโยชน์จากตรงนี้นะคะคือทำให้การชาที่เท้าหรือว่าการปวดเมื่อยนี่ดีขึ้นค่ะก็เลยไปเรียนรู้ในศาสตร์นี้นะคะพอเรียนรู้ขึ้นมาแล้วก็ตัว ครูเองก็มีโอกาสนะคะที่ได้ มาถ่ายทอดวิชา ในศาสตร์นี้นะคะก็เลยรู้สึกดีและประทับใจนะคะเพราะว่านักศึกษาที่มาเรียนแล้วนะคะคือเขามีสามารถหารายได้เสริมแล้วก็มีบางท่านก็คือเปิดร้านนะคะเปิดร้านซึ่งเป็นทำรายได้เขาดีมากค่ะไม่ว่าเขาจะไปเปิดที่ต่างประเทศหรือว่าเปิด แถวบ้านเรานะคะแล้วก็เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะคะที่ทุกคนต้องเรียนรู้คือนอกถ้าเราไม่ไป เปิดรับบริการเราก็สามารถบริการนวดกับคนในครอบครัวเราได้ค่ะเพราะว่าการใช้บริการราคาแต่ละครั้งก็ มันสูงนะคะเพราะว่าตอนนี้มีการแข่งขันเยอะนะคะคืออยากให้นักศึกษาได้มาเรียนรู้วันนี้นะคะว่ามีประโยชน์ และก็สามารถทำรายได้จริงๆค่ะ คุณสมบัติของผู้เรียนนะคะ คือนักศึกษาก็คือมีอายุ ไม่ต่ำจาก 18 ปีนะคะแล้วก็ การศึกษาอย่างน้อยก็คือชั้นประถมปีที่ 6 นะคะ แล้วก็ไม่มีโรคประจำตัว หรือว่าโรคที่ติดต่อนะคะแล้วก็ที่ว่า แล้วก็ตัวเองก็คือไม่มีร่างกายที่สมบูรณ์นะคะหมายถึงว่า เราสามารถไปให้บริการ ผู้อื่นได้โดยที่ว่าไม่มีผลต่อ ร่างกายเรานะคะโดยที่ว่าเราสามารถมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วก็รับสมัคร ค่าสมัครก็แค่105 บาทนะคะแรงบันดาลใจก็คือตอนนี้อยากให้ทุกคน มีรายได้เสริมนะคะมีรายได้เสริมเพราะว่า ตอนนี้คือมีลูกค้าและก็ผู้รับบริการนะคะต้องใช้บริการในการนวดเท้าเยอะนะคะแต่ขาดบุคลากรนะคะอยากให้ทุกคนมีรายได้ค่ะ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะคะโดยรวมส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าสังเกตได้จากจะมีผู้ประกอบการเยอะขึ้นแล้วก็จะมีการรับสมัครพนักงานบริการนวดเท้าเนี่ยค่ะเยอะขึ้นนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ยังก็ไม่เป็นที่เพียงพอแก่ผู้ประกอบการนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะขอให้คุณมีความรักในการให้บริการนะคะแล้วก็มาเรียนรู้ในศาสตร์นี้ให้มีความชำนาญคุณก็สามารถทำมาหากินได้ตลอดชีวิตค่ะ คือครั้งแรกเลยเขาจะทำเป็นอาชีพเสริมก่อนนะคะแต่พอเขามาเรียนรู้แล้วเขามีรายได้ดี คือบางท่านก็คือเปิดเป็นอาชีพประจำไปเลยค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะคุณก็ไปขออนุญาตให้มันถูกต้องนะคะไปขออนุญาตในท้องที่ที่เราอยู่นะคะ ให้ถูกต้องและคุณก็ดูทำเลนะคะแล้วก็ การจัดร้านนะคะการเตรียมวัสดุอุปกรณ์นะคะการความสะอาดได้ถูกสุขลักษณะตามกฎระเบียบที่เขาวางไว้นะคะ อ๋อก็ เป็นผู้ประกอบการใช่ไหมคะหรือว่าเราจะเปิ
เปิดร้านเป็น
ดร้านนะคะเปิดร้านก็นักศึกษาก็ดูนะคะ ดูทำเลนะคะแล้วก็ดูการเปิดร้านก็ไม่ได้มียุ่งยากเลยนะคะสำหรับนวดเท้านะคะนักศึกษาก็ดูทำเลแล้วก็ดู ความสะอาดความถูกต้องนะคะภายในสถานประกอบการนะคะ นักศึกษาให้ความร่วมมือดีมากค่ะนักศึกษาคือทุกท่านที่มาสมัครเรียนเนี่ยคือมาแบบต้องการเรียนรู้จริงๆนะคะคือทุกคนมาเนี่ยเพื่อที่จะเป็นรายได้เสริมและไปประกอบอาชีพนะคะ คือส่วนใหญ่แล้วก็นักศึกษาก็เต็มร้อยนะคะที่จะเรียนรู้นะคะ เรียนรู้แล้วก็นวด ได้ทั่วไปนะคะ เพราะเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่มันไม่ยากนะคะ ศึกษาเพิ่มเติมตาม อาจารย์ที่สอนมานะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็มีประโยชน์มากนะคะอย่างน้อยๆมันก็สำหรับตัวครูเองนะคะที่เคยใช้บริการครูมีความรู้สึกว่าครูทำให้ครูหายปวดเมื่อยนะคะและครูจะชาปลายมือปลายเท้านะคะครูจะเป็นอยู่ข้างขวาจากการขับรถของเรานะคะมันจะทำให้ครูชาขาด้านขวานะคะแต่พอครูมาเป็นลูกค้าหรือรับบริการแล้วครูก็รู้สึกว่าครูดีขึ้นเลยค่ะ คือเพื่อที่ ไปรับบริการให้ลูกค้าให้ได้ ช่วยให้เขาช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อขานะคะแล้วก็แก้ปวดเมื่อยนะคะ อยากแนะนำให้ประชาชนทั่วไปนะคะหรือว่าผู้ที่ว่างงานนะคะหรือคนที่ต้องการสร้างรายได้เสริมหรือจะประกอบอาชีพเปิดบริการจริงๆนะคะมาเรียนรู้ได้นะคะโรงเรียนฝึกอาชีพหนองจอกมีสถานที่เพียงพอ ภายในห้องสอนก็บรรยากาศก็คือกว้างนะคะ ถูกลักษณะทุกอย่างนะคะอยากเรียนเชิญท่านนะคะการเดินทางก็ไม่ลำบากสถานที่บรรยากาศอะไรก็ดีค่ะ